สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ ลูกปลาที่เราปล่อยไว้ประมาณพันตัวนะคะ เมื่อครั้งคลิปที่แล้ว นะ มาดูนะคะ ตอนนี้ ผ่านมาได้ประมาณสัก สามสี่ วันแล้วนะคะ ตอนนี้ ลูกปลาก็ดูจะร่าเริงดีนะคะ ไม่มีตายเลยนะคะ ไม่มีลอยขึ้นมาตายเลย นะคะ ตอนนี้ เล่นน้ำกันแบบสนุกสนานเลยนะคะ จะพาไปดูฝูงใหญ่ตรงนู้น เห็นไหมคะ ลูกปลาทั้งนั้นเลย นู่นข้างหน้านู้นฝูงใหญ่เลยนะคะ เป็นฝูงปลานิลนะ แล้วก็มีปลาในแจมอยู่ ตกใจนิดหน่อย เดี๋ยวจะนั่งเงียบๆนะคะ เดี๋ยวฝูงมันจะขึ้นมาเป็นฝูงใหญ่เลย นะคะ ฝูงที่อยู่ตรงหน้าเห็นไหมคะ ฝูงตรงนั้นนะคะ เนี่ย ตรงนั้นนะคะ เป็นฝูงใหญ่เลย <laughs> หลบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาอีกค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้ว กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เห็นไหมคะ ฝูงนี้ผสมนะคะ ทั้งปลานิลปลาใน แล้วก็ปลายี่สก ใต้ขอนนี้นะคะ ปลาในนี่เหมือนจะไม่กลัวคนเลยนะคะ แบบพอคนมานี่วิ่งหาเลย เดี๋ยวเหมือนมาขออาหารเลย ดูมีความสุขดีค่ะ ปลาก็จะแบบแบกว่ายน้ำ เพราะว่าอันนี้เราตั้งใจเลียนแบบคลองธรรมชาติเลยนะคะ ปลาก็จะดูมีความสุข มีแบบว่าพื้นที่ มีน้ำตื้นน้ำลึกนะคะ ให้ได้ลงว่าย แล้วก็ ก็จะเอาบัวมาปลูกด้วยนะคะ เป็นบัว บัวแดงนะคะ มาปลูกเพิ่มออกซิเจนให้น้ำนะคะ แล้วก็มีจอกแหนนะคะ ที่อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งฟากคลองตรงโน้น แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขยายเพิ่มเยอะนะคะ ก็มีขยายบ้างแล้วนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะลงพวก เอ่อ ผักนะคะ เพื่อให้พืช ให้ ให้ ให้ปลาได้กินด้วย เพราะ เพราะปลาพวกนี้ก็ชอบกินพืชด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาผักบุ้งมาลงนะคะ ตอนนี้ลงไปเป็นผักบุ้งบ้าน เดี๋ยวจะเอาผักบุ้งไทยมาลงด้วย นี่นะคะ ตัวเล็กน่ารักนะคะ ที่ปล่อยลงใหม่น่าจะสักประมาณพันตัวเลย นู่นนะคะ ฝูงปลานิลอยู่ตรงนู้น ปลานิลไม่ค่อย ไม่ค่อยสู้นะคะ นู่นอีกฝูงหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนู้น คนมานี่จะค่อนข้างจะหลบ แต่ปลาในนี่แบบเห็นคนเนี่ย เขาจะนิ่งนะคะ ขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะคะ แบบนี้ นี่ตัวนี้ว่ายมาเลย ว่ายมาเลย ว่ายมาหาคน ดำผุดดำว่ายนะคะ ดูแล้วก็มีความสุขไปนะคะ กับธรรมชาติ โอ้ ปลานิลไปแล้ว ไปแล้ว กลัวคน กลัวคน พอเห็นคนแล้วหลบเลยนะคะ ปลาในไม่หลบนะ ปลาในยังอยู่ปกตินะคะ นู่น ฝูงปลานิลนะคะ ฝูงใหญ่เลย อยู่ตรงกลางน้ำนู่นนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมรอบสระ อันนี้ยังไม่ได้เก็บขอบนะคะ นู่น นู่น ฝูงปลานะคะ ฝูงปลาว่ายวนไป ว่ายไปนู่นแล้ว นี่ยังไม่ได้เก็บขอบนะคะ นี่คือบัวที่เราลงไว้นะคะ ยังไม่มีเวลามาเก็บขอบสระนะคะ มันก็เลยจะแบบว่า <laughs> ยังเห็นพลาสติกโผล่ๆแบบเยอะๆอยู่ ยังเก็บไม่เรียบร้อยนะคะ ดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็ลงจอกแหนลงผักบุ้งไว้บ้างนะคะ บางชนิด กะว่าทั้งคนทั้งปลาได้กินไปด้วยนะคะ ในคลองนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะใบไผ่เยอะหน่อย เพราะว่าอยู่ใต้กอไผ่นะ ก็ยาวไปนู่นเลยนะ ตรงกลางเราก็ปลูกถั่วนะคะ ปลูกถั่วฝักยาว ปลูกบวบไว้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ลงพึ่งลงกอบัวใหม่นะคะ ยังต้นเล็กอยู่ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้คุณแม่ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวจะอัปเดตลูกปลาให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ